ก็พอดีช่องเลยนะครับ ตัวลบนะครับสายสีแดงมาเข้าจุดไหนนะครับ เราก็ต่อเข้าจุดนั้นเลยนะครับนี่นะครับแบตก้อนใหม่นะครับมี4โวลต์นะครับไฟก็สว่างแล้วนะครับ ผมเปิดไว้ที่โหมด3นะครับก็คือ สวัสดีครับ JEK DIY คลิปนี้นะครับจะมาแก้ไขปัญหาโคมไฟโซล่าเซลล์นะครับที่ใช้ได้ไม่นานนะครับ พอติดได้ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ดับนะครับหลังจากที่แสงอาทิตย์หมดแล้วนะครับ น่าจะเกิดจากแบตเตอรี่ของเขานะครับ ที่มาจากโรงงานนะครับ ความจุอาจจะไม่มากนะครับ เพราะว่าเป็นโคมไฟที่ราคาไม่แพงนะครับ ก็ประมาณ100กว่าบาทนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยจะนำลงมาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ แบตก็ไม่ใช่แบตใหม่นะครับ เป็นแบตที่นำมาจากไฟฉายคาดหัวเก่านะครับ ที่ผมมีเยอะมากนะครับ ก็เลยจะลองมาเปลี่ยนดูนะครับ ว่าจะสามารถ ทำให้ติดสว่างได้นานหรือเปล่านะครับ ถือว่าเป็นการ DIY นำแบตเก่านะครับ มาใช้งานใหม่นะครับ แบตเตอรี่ที่มาจากโรงงานเขานะครับ จะเปลี่ยนออกนะฮะพอดีผมมี แบตแพ็คนะครับ แบบนี้นะฮะที่ผมนำออกมาจาก ไฟฉายคาดหัวเก่านะครับ ซึ่งไฟฉายคาดหัวนะครับ จะถูกทิ้งเยอะมากเลยนะครับ บางตัวก็ แบตก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ หรือว่าบางตัวก็ body อาจจะ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ แต่ผมก็เก็บแบตไว้นะครับ แล้วก็จะนำมาใช้ประโยชน์นะฮะ ตัวนี้จะเป็นแบตลิเธียมไอออน 18650 นะครับ 3.7 โวลต์ 3.6 แอมป์นะครับ จากแอมป์นะครับ คือความจุนะครับว่าจะใช้ได้งานได้นานไหมครับ แทนตัวเดิมนะฮะ นี่นะครับแบตก้อนใหม่นะครับ ก็พอดีช่องเลยนะครับ วิธีต่อสายก็ไม่ยากนะครับ ก็สายสีแดงนะครับของแบตเก่านะครับ ก็คือขั้วบวกของแบตนะครับ ส่วนสายสีน้ำเงินนะครับ ก็คือขั้วลบนะครับ สายสีแดงมาเข้าจุดไหนนะครับ เราก็ต่อเข้าจุดนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ นี้นะครับ ก็เราก็เอาสายสีแดงของเราจากแบตก้อนใหม่นะครับ มา ต่อเข้าแทนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูนะครับ ว่ามีไฟเท่าไหร่นะครับ ไฟจากแบตก้อนใหม่นะครับ เดี๋ยวพอต่อเสร็จเดี๋ยวเอาไป ตากแดดทำการชาร์จดูนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นมาทดสอบกันนะครับว่า จะอยู่ได้นานกี่ชั่วโมงนะครับ ครับเดี๋ยววัดไฟให้ดูนะครับ ก็ ตั้งมิเตอร์นะครับไว้ในย่าน โวลต์นะครับ แล้วก็ กดเป็น DC โวลต์นะครับ ดูแบตก้อนใหม่นะครับ ว่ามีไฟเท่าไหร่นะครับ แบตก้อนใหม่นะครับมี4โวลต์นะครับ แบตเก่านะครับแบตลูกเดิมนะครับ 3.7 นะครับ ตัวนี้ 3.7 โวลต์ ครับหลังจากนั้นก็จะ ถอดสายออกเลยนะครับ ก็ใช้หัวแรงนะครับ จี้ตะกั่วตรงสายนะครับ ออกไปเลยนะครับ เริ่มต้นที่สายสีแดงนะครับ เขาเขียนเป็น B บวกไว้อยู่นะครับ ตัวนี้ เป็น B บวกไว้อยู่ แล้วก็เอาสีแดงต่อแทนเลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่ลืมนะครับ แล้วก็สายสีน้ำเงินนะครับนี่นะครับ สายสีน้ำเงินก็จะเขียนว่า B ลบนะครับ แบตก้อนเดิมออกมาแล้ว แล้วก็ใส่สายสีดำเข้าไปแทนเลยนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้แบตก้อนใหม่ไปแล้วนะครับพอดีช่องเลยนะครับนี่นะฮะ ยึดน็อตไว้เหมือนเดิมนะครับ ครับเสร็จแล้วก็จะนำมาติดตั้งนะครับแล้วก็รอถึงตอนเย็นนะครับให้ไฟติดก่อนนะครับมาถ่ายอีกทีหนึ่งนะฮะ ครับติดตั้งเสร็จนะครับตอนนี้นะครับเป็นเวลา 18:23 น.นะครับไฟก็สว่างแล้วนะครับผมเปิดไว้ที่โหมด3นะครับก็คือติดประมาณ 60% นะครับไฟสว่าง 60% นะครับว่า มาดูกันว่าประมาณ 3 ทุ่มนะครับจะมาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าไฟจะยังสว่างหรือเปล่านะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ ยังไม่ถึง 2 ทุ่มนะครับไฟก็ดับแล้วนะครับ
ยังสว่างอยู่เลยนะครับ ตอนนี้เวลา 3 ทุ่มนะครับ 3 ทุ่มกว่านะครับนี่ครับ ครับตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มนะครับ ไฟที่ ไฟโคมไฟนะครับที่เปลี่ยนแบตไปก็ยังสว่างอยู่เลยนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ
ครับก็ถือว่าเปลี่ยนแบตไปนะครับโคมไฟโซล่าเซลล์ก็ใช้งานได้นานขึ้นนะครับเพราะว่าความจุของแบตเตอรี่นะครับที่อยู่ภายในตัวโคมไฟนะครับมีปริมาณความจุเพิ่มขึ้นนะครับก็จะทำให้โคมไฟของเรานะครับติดได้ยาวนานขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันนะครับนำเอาแบตเตอรี่เก่านะครับจากอุปกรณ์อื่นนะครับที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับแต่แบตใช้งานได้อยู่นะครับนำมา DIY นะครับใส่กับอุปกรณ์ที่เราเป็นโคมไฟโซล่าเซลล์ที่เราใช้อยู่นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับผม